สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วย พร้อมวิธีการห่อแบบกลวยง่ายๆสีสวยให้แหลมตึงดีไม่มีหลุดค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มข้ามวัน หอมหวานมันกำลังดี ย่างออกมาและสีเหลืองสวยน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำข้าวเหนียว มาล้างสัก สองน้ำ ให้สะอาดดีก่อนนะคะ พอเราล้างข้าวสะอาดดีแล้ว เทน้ำทิ้งให้หมด แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้ท่วมดีเลยนะคะ พอเราเปิดน้ำใส่ท่วมดีแล้ว ให้แช่ต่ออีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงให้ข้าวนิ่มดีก่อนค่ะพอเราแช่ข้าวของเราครบเวลา สี่ ชั่วโมงได้แล้วนะคะ สาวเบาๆ แล้วก็เทน้ำออกให้หมดเลยค่ะ ล้างอีกสักหนึ่งรอบ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแตกจะหักได้ค่ะ แล้วก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีเลยนะคะ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีก่อนค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดี นำผ้าขาวบางมารองใส่ลงไป แล้วก็เทข้าวที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เกลี่ยออกให้ทั่วดีค่ะ ใครมีหวดใช้หวดนึ่งได้ ใครไม่มีใช้หม้อซึ้งรองด้วยผ้าขาวบาง นึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำรูให้ความร้อนผ่านหน่อยค่ะ ข้าวจะได้สุกทั่วถึงกันดีนะคะ แล้วให้เรานำชายผ้าขาวบางที่เหลือ มาปิดคลุมไว้ ให้ดีแบบนี้เลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีให้ข้าวของเราสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งข้าวของเราครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ข้าวของเราก็สุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีแล้วค่ะ ให้เราปิดเตาแล้วก็ปิดฝาซึ้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้ข้าวร้อนระอุอยู่แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของน้ำกะทิไว้มูลข้าวเหนียวปิ้งของเรากันต่อเลยนะคะ วันนี้แพรวเลือกใช้กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีค่ะ มีความขาวข้นหอมมันเพราะคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ ผ่านระบบบรรจุแบบ ยู เอส ที คงความสะอาดถูกสุขลักษณะ มาพร้อมกับฝาแคปเปิดใช้ง่าย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แค่เขย่า บิด แล้วก็เทค่ะ หลังเปิดใช้งาน เก็บต่อได้อีก สามถึงห้า วันขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยนะคะ กล่องเดียวอร่อยได้ทั้งเมนูข้าวหวานเลยค่ะ ใช้แล้วอย่าลืมรีบส่งชิ้นส่วนเข้าร่วมชิงโชค ร่วมเป็นเศรษฐีกับกะทิอร่อยดี รวยทะลุ สิบ ล้าน แจกทองทุกภาคทั่วไทยปี สอง กันนะคะ เพราะจะประกาศรางวัลแรกในวันที่ สอง ธันวาคมนี้แล้วค่ะ รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook กะทิอร่อยดี หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้ากล่องตรงนี้ได้เลยค่ะ อร่อยดีคำที่มีคุณค่าการันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกจากเชฟชุมพล เชฟมิชลินสตาร์สองดาวเลยนะคะ จากนั้นให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือตัดหวานค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอม ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วยกขึ้นไปตั้งไฟ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะคะ ให้ความหอมของใบเตยออกมาเลยค่ะ เปิดเตาไฟกลางค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยนะคะ ให้ความหอมของใบเตยออกมาเลยค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายดีแล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ให้เราปิดเตา แล้วก็นำไปเทใส่ข้าวเหนียวส่วนที่เรานึ่งไว้ ตอนร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เตรียมชามแล้วก็นำข้าวเหนียวที่นึ่งพักไว้ ที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เรานำน้ำกะทิที่ต้มไว้เมื่อกี้ มาเทราดใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วคน ให้ข้าวเหนียวแตกตัวดี พอเราคนจนข้าวเหนียวแตกตัวดีเรียงเม็ดสวยได้ที่ดีแล้วนะคะ หาถาดหาฝาหม้ออะไรก็ได้มาปิดคลุมไว้ ให้ร้อนระอุอยู่แบบนี้นะคะ ให้ข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิของเราให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ ประมาณสักสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ เปิดดูค่ะ นี่ข้าวก็ดูดซึมเอาน้ำกะทิหมดเกลี้ยงดีแบบนี้แล้วนะคะ ข้าวเงาสวยดีค่ะ เตรียมกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ ส่วนใครจะชอบงอมมากงอมน้อยก็จัดไปตามชอบได้เลยนะคะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ใครจะผ่าครึ่งหรือผ่าสามผ่าสี่ก็ได้ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการห่อข้าวเหนียวปิ้งของเรากันนะคะ ฉีกใบตองมาค่ะ เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ ฉีกใบตองมาประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วให้เราจับทำเป็นกรวย หมุนมาค่ะ ให้แหลมให้ตึงสวยดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวที่มูนไว้ใส่ลงไปค่ะ ดันดันกดกดข้าว ให้ลงถึงก้นใบตองนะคะ ข้าวเหนียวปิ้งของเราจะได้แหลมตึงสวยค่ะ พอเราดันข้าวเหนียวลงดีแล้ว ใส่กล้วยลงไปค่ะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวมาโปะหน้าข้างบนอีกทีนึงค่ะ ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ พอเราตักข้าวเหนียวมาโปะดีแบบนี้แล้ว นิ้วโป้งสองข้าง จับชายตรงนี้กดลงค่ะ กดลงให้แน่นดีเลยนะคะ พอแน่นดีแล้ว ให้พับชายซ้ายหรือขวาลงมาก็ได้ตามถนัดนะคะ ชายที่เหลือพับเก็บเข้ามาแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วพับชาย เก็บลงมาตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้กลัดก็ได้ เสียบแทงกลัดลงไปให้แน่นให้อยู่ดีแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีห่อข้าวเหนียวปิ้งแบบกรวย ให้แหลมตึงสวยดีไม่มีหลุดแบบนี้ค่ะ วันนี้แพรวจะใช้เตาแก๊สในการย่างค่ะ ใครมีเตาแก๊สเตาไฟฟ้าหรือจะก่อเตาถ่านย่างยิ่งจะหอมอร่อยมากเลยล่ะค่ะ ใครมีแบบไหนก็จัดไปตามชอบตามถนัดเลยนะคะ นำข้าวเหนียวปิ้งของเรามาวางเรียงใส่ลงไป ให้เต็มดีเลยค่ะ ย่างด้วยไฟอ่อนค่ะ มันกลับไปกลับมา ย่างต่อจนข้าวเหนียวปิ้งของเราสุกเหลืองได้ที่ทุกด้านเลยนะคะ ใส่ถุงมือกันร้อนหน่อยนะคะ เวลาย่างจะได้ไม่ร้อนมือค่ะ มันย่างกลับไปกลับมา ให้สุกเหลืองทุกด้าน ได้ที่ดีเลยนะคะ พอเราย่างข้าวเหนียวของเราสุกเหลืองได้ที่ดีทุกด้านแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ข้าวเหนียวปิ้งของเรากันนะคะ อืม ย่างให้ เหลืองนิดๆไม่หน่อยๆแบบเนี้ย น่ากินสุดๆเลยนะคะ นี่ ย่างให้เหลืองนิดๆเกรียมหน่อยๆแบบเนี้ย หอมอร่อยดีเลยล่ะค่ะ ส่วนใครชอบเหลืองมากเหลืองน้อยเกรียมมากเกรียมน้อยก็ย่างไปตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยของเรากันดูนะคะ นี่กล้วยช่ำๆ อืม ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันกำลังดี กล้วยหวานฉ่ำกำลังดี เวลาทานทุกอย่างคู่กัน เข้ากันเข้ากัน อร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ